เด้อครับวันนี้เรามาตำมะขามเองนะ เราตำมะขาม สมเขียวนะอยากกินมะขามเป็นมากินกันครับ เนี่ยเรามาตำใส่กระเทียมด้วย อ่าครับ เราลงมือตำได้เลย โอ้โห กระเด็นไกลมากพี่น้องเนาะ เชฟบะนาจะก็ นาจะชัยลุงตำอร่อยเหมือนเดิม นะครับมา มากินตำมะขามกัน เสียงตำครกเนี่ยโอ้โหได้การมากพี่น้อง แบบค่ำๆมาเย็นมาอยากกินตำมะขาม ใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่งโอ้โหน้ำตาลนิดหนึ่ง แซ่บมากพี่น้องนะ มาดูว่า เราจะตำยังไงกันบ้าง นะก็ซื้อกะปิมาด้วย ใส่กะปิด้วย รับรอง อร่อยถูกใจ รสชาติถูกปาก มากินกับนะจ๊ะครับตำมะขามตอนเย็นๆกัน ทำให้ท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆอร่อยแน่นอน <laughs> นะครับมา ลองมากินกันดู ทำงานเลิกงานเหนื่อยๆมาก็อยากกินของเปรี้ยวๆเพียงละ มีใครเป็นเหมือนนะจ๊ะชัยลงบ้าง แซ่บกันดาว วันนี้ก็ทำยำด้วยนะ ทำยำวุ้นเส้นกินด้วย ไม่ก็ตำมะขาม ตำใส่กะปิใส่กระเทียม รสชาติถูกใจ อร่อยถูกปากแน่นอน
เก่ง เก่ง
มาครับมา นี่ ใกล้จะแหลกแล้ว อีกนิดนึง เย็นๆแบบนี้ก็อากาศดีพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตามเคย ได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้า น่าจะเข้ามาแล้วครับร้อนมากเลย ร้อนที่สุดเลยพี่น้อง ขับรถไปทำงานมันฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกสักทีพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นั่นแหละ เราก็รอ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 อยู่พี่น้อง อาจจะตำใช้เวลานานนิดนึงนะ แต่ก็ยังไม่แหลกไปน้องเลย นี่ครับ ยังไม่แหลกเท่าไหร่ตำไปอีกนิดนึงก่อน
ยังไม่ละเอียด
อืมยังไม่ละเอียด
<laughs> ยังไม่ละเอียด พี่น้องเอ้
ให้ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิเข้าไป
ย
ปรุงด้วยน้ำปลาร้า ใส่ผงนัวเข้าไป ฟิชชอตไปอีก
น้ำปลา
นอต่อน้ำตาล <laughs>
สุกัดสุกัด
รับรองอร่อยถูกปากแน่นอนเลยนะ ตำแบบบ้านๆเราเลยครับเนาะ ตำแล้วกินกับข้าวเหนียวเนี่ยเอ้ยพี่น้อง
แซ่บ
พูดแล้ว น้ำลายไหล ขอเป็นเชฟบ้าสักวันวันนี้นี่ครับ
เชฟป้านะจ๊ะจัดให้
แซ่บๆด้วยกันวันนี้ กินน้ำบ่ กินได้ไหม
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
กินด้วยได้ไหม
มารอกินเลย เชฟบะนะจะอร่อยสุดๆอยู่แล้ว ขอบอกขอบอก
โอ้ย กินด้วยได้ไหม
ตำมะขาม ใครว่างมาแวะมากินกับนะจ๊ะด้วยครับ รับรองอร่อยแน่นอน เย็นๆนี้ทำงานเหนื่อยๆมากินตำมะขามเนี่ย พูดแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง น่าจะละเอียดพอสมควรแล้วเดี๋ยวตักให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวนะจ๊ะขอปรุงก่อน เอาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับมันเดี๋ยวมันยาวเกินพี่น้อง ไว้ดูคลิปหน้า วันนี้แค่นี้ครับตำมะขามใส่กะปิ แซ่บๆกันครับสวัสดีครับ